สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่แจ้นสมาร์ท Channel ครับ เป็นไงกันบ้างครับผมโผล่โผล่โผล่ไปมามาเนาะ Channel นี้เนี่ย <laughs> ลงคลิปไม่ได้ต่อเนื่องสักที แต่อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับ เมื่อวันที่ หก เจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ผมไปออกบูธเนาะที่งาน เท็น Art Market ในวันนั้นนะครับ ก็มีบูธหลายๆบูธที่น่าสนใจนะ มีผลงานของนักวาดหลายๆคนที่ อื้อหือ เอาเป็นว่าพี่โดนไปหลายตังค์เหมือนกันนะครับวันนั้น <laughs> และหนึ่งในบูธที่น่าสนใจในวันนั้นนะครับ ก็มีบูธของคุณกายเจ้าของเพจกายหนึ่งเก้าเก้าสี่อยู่ด้วย อันนี้จัดว่างานเขาเจ๋งเลยทีเดียว หลังจากวันนั้นนะครับ ต่างคนต่างแยกย้าย พี่ก็ไปเห็นอีกทีใน Facebook ของเพจของร้านของของของ <laughs> ทำไมต้องหลายของด้วย ของ สิบ มิล คาเฟ่แกลเลอรี่นะครับผม คุณกายเขาไปจัดนิทรรศการเนาะ อ้าว รออะไรล่ะครับผม ตามไปสิครับ วันนั้นนะครับ พี่ไปตอนช่วงบ่ายเนาะ ไปด้วยรถ เอ็ม อาร์ ที ลงสถานีรัชดาภิเษก ออกทางออกสอง เดินตรงไปสักนิดนึงก็จะเป็นปากซอยรัชดาภิเษกสิบเก้านะครับ เลี้ยวเข้าไปเลย พอเราเลี้ยวเข้าไปปุ๊บก็จะเจอรถกระป๋องจอดเป็นแถวแถวแถวอยู่ ขึ้นรถกระป๋องไปได้เลย น่าจะประมาณ เจ็ดแปด บาทเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่พี่ก็ดันห้าวครับผม อยากเดินไปหารถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง อยากไปถึงไวๆอ่ะ เออ พอเดินไปสักพักใหญ่ก็ไม่เจอครับผม <laughs> เริ่มท้อก็เลยรอโบกข้างทางดีกว่า แทนที่จะเสีย เจ็ด บาท แปด บาท คราวนี้ก็เสียไป ยี่สิบ บาท สบายตัวกันไป จุดหมายปลายทางของเรานะครับ จะอยู่ข้างๆซอย สิบหกทับหก ถ้าสังเกตง่ายๆจะเป็นอาคารพาณิชย์เป็นแถวๆลึกเข้าไปนะครับ ส่วนร้านก็จะอยู่ด้านในสุดของโซนอาคารพาณิชย์นั่นแหละ ส่วนซอย สิบหกทับหก ที่อยู่ข้างๆกันนะครับ มันจะเป็นทางเข้าหมู่บ้าน อย่าหลงเข้าไปล่ะ อย่างที่ผมบอกนะครับผม ร้านจะอยู่ด้านในสุดเลย จะสังเกตแต่ไกลนะครับว่าด้านในมีต้นไม้ร่มรื่นร่มรื่น พอเดินเข้าไปก็จะเห็นร้านสีน้ำเงินน่ารักน่ารัก อยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านกาแฟที่มีสองโซนเนาะ ด้านซ้ายจะเป็นโซนคาเฟ่ ด้านขวาจะเป็นโซนแกลเลอรี่ แต่จริงๆก็มีแสดงงานทั้งสองโซนแหละครับ และที่นี่นะครับ เมื่อเปิดประตูเข้าไป อื้อหือ บรรยากาศเป็นคาเฟ่ที่ไม่เหมือนใครจริงๆนะครับ สำหรับพี่นะ มันคือสวรรค์ของนักวาดเลยทีเดียว นอกจากมีกาแฟให้กินนะครับ มันก็จะมีของที่เป็นสินค้าจากนักวาดเนาะที่มาฝากขายกัน มีหนังสือของสำนักพิมพ์สิบมิล มีการแสดงงานศิลปะที่ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นรูปวาดอย่างเดียวนะ บางทีก็เป็นภาพถ่าย เป็นบทความก็ยังมี พี่เคยมาดูอยู่ เข้าไปแล้ว รู้สึกอบอุ่นพิกล แล้วก่อนจะไปดูงานของคุณกายนะครับ <laughs> ขอเติมพลังสักหน่อย อย่าช้ากันนะ เค้กเนื้ออย่างแน่น อร่อย อร่อย มาเมื่อกายพร้อมใจพร้อมและน้ำย่อยในท้องไม่มารบกวนแล้ว เราก็ไปดูกันเลยครับผม นิทรรศการนะครับ ชื่อ Oh My one hundred Girl Solo Exhibition by guy หนึ่งเก้าเก้าสี่ ครับผม พอเดินเข้าไปนะครับ นิทรรศการของคุณกายเนี่ยจะเป็นนิทรรศการที่ดูเหมือนจะเรียบๆนิ่งๆ แต่อบอวลไปด้วยเสน่ห์นะครับ และถ้าน้องๆทำบุญมาถึงนะครับทำกุศลมาแรง น้องๆก็จะเจอชายฉกรรจ์คนหนึ่งยืนตัวสูงๆ ใส่แว่น หน้าตามีความเป็นโอตะอยู่ประมาณนึง <laughs> คนนั้นแหละครับคุณกาย เจ้าของผลงานวาดหญิงสาวหนึ่งร้อยคน ไม่ใช่หนึ่งร้อยคนสิ หนึ่งร้อยรูป ถ้ามองผ่านๆนะครับ มันคือการวาดผู้หญิงหนึ่งร้อยรูป แต่สำหรับพี่นะครับ ถ้ามองเข้าไปดีๆ มองเข้าไปลึกๆนะครับ มันคือการดึงเสน่ห์ของผู้หญิง หนึ่งร้อยรูป ซึ่งแต่ละรูปก็จะมีแบบ ท่าทาง มีแววตา มีเสน่ห์ที่ ที่ไม่ซ้ำกันนะครับ <laughs> สำหรับพี่นะ สำหรับพี่นะ มองไปมากๆ เอ๊ะ รู้สึกเขินพี่กล <laughs> เพราะแต่ละรูปเออ เธอสวยจริงๆ เธอสวยจริงๆ ไม่รู้เธอสวยหรือว่า ไม่ใช่สิ พี่พูดผิด ไม่ใช่เธอสวยครับ พวกเธอมีเสน่ห์ มีเสน่ห์เอาจริงๆจังๆเลยล่ะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่รูปสเก็ตบนกระดาษสีขาวนะครับผม มีรูปสีด้วย ซึ่ง พี่ก็ดันลืมอ่านนะครับ วันนั้นว่าเป็นรูปจากเทคนิคสีอะไร พี่ไม่รู้ว่าเป็นสีอะคริลิกหรือสีโปสเตอร์ แต่ไม่ว่าจะเป็นงานจากเทคนิคอะไรนะครับ รูปของคุณกายก็จะเป็นรูปที่อบอวลไปด้วยเสน่ห์ เสน่ห์จากแววตา เสน่ห์ เสน่ห์จากริมฝีปาก ถ้าที่ผมเดินดูๆไปนะครับ ใช้เวลาดูนานพอสมควรเลยนะ ผมรู้สึกว่ารูปที่คุณกายวาดอะไม่ได้ต้นแบบอะอาจจะไม่ได้สวยทุกคนหรอก แต่รู้สึกว่าคุณกายเนี่ยสามารถดึงเสน่ห์ของ แบบของทุกรูปออกมาได้อย่าง เต็มที่แล้วน่า น่า น่า น่าหลงไหลอะ เออ ใช่ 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 ถูก ถูก ใช้คำนี้ดีกว่า มีเสน่ห์ แล้วก็น่าหลงไหล ทั้งแววตา ทั้งริมฝีปาก และในงานนะครับ ก็จะมีใบแนะนำศิลปินอยู่ด้วยนะ ยังไงก็ลองไปอ่านดู พี่ไม่อ่านให้ฟังหรอก <laughs> ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษสำหรับคนที่ไปงานละกัน อ้อ และในงานนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะมีโต๊ะของคุณกายอยู่ จะเป็นโต๊ะที่วางสูจิบัตรงาน มีรูปผลงาน และอยากจะกระซิบบอกนะครับ มีสมุดสเก็ตงานของคุณกายอยู่ด้วย อันนี้ถือเป็นของล้ำค่า ยังไงก็ลองไปแอบเปิดกันดูได้นะครับผม แล้ววันนั้นนะครับ พี่ก็ได้นั่งคุยกับคุณกายเป็นสักพักใหญ่เลย ไอตอนแรกๆก็คุยเรื่องงานศิลปะ นู่นนี่นั่นนะครับ ตามเรื่องตามราว คุยไปคุยมาไปจบเอาเรื่องแบบ ถ้าเราเป็นคนพุทธ เป็นคนไทย ไปตายที่อินเดีย เราจะคุยกับยมทูตของอินเดียถูกไหม ถ้าเราตาย ไปโดยที่เรามีสองศาสนา และยมทูตของศาสนาไหน จะมาเป็นคนรับตัวเรา เขาจะกดไฟเลือกเหมือน The Voice ไหม <laughs> ถ้าเราตายไปแต่เราทำศัลยกรรมก่อนตาย ตอนตายเป็นผี เราจะเป็นผีที่ มีดั้งโด่งเหมือนตอนเรามีชีวิตไหม หรือว่าเราจะได้ไปเฉพาะกายเนื้อที่เป็นกายเนื้อจริงๆ ไม่มี ซิลิโคนติดไป ดันไปคุยเรื่องอย่างนั้นเพราะอะไรก็ไม่รู้ แต่เอาเป็นว่าคุณกายแกเป็นคนอัธยาศัยดีนะครับ น้องๆคนไหนถ้าไปดูงานก็ลองไปทักทายไปเซฮายกับแกดู มีอะไรแกก็ถามได้ตอบได้นะครับ อารมณ์เหมือนอับดุล แล้วก่อนกลับนะครับ พี่ก็ไปแลกสติกเกอร์กับคุณกายมา <laughs> พี่ก็เลยได้มาสองใบ ใบหนึ่งพี่ขอเก็บไว้แล้วกันนะครับผม อีกใบหนึ่งพี่ขอเอามาแจกน้องๆนี่แหละ และสำหรับน้องๆคนไหนที่มีโอกาสนะครับ พี่ก็อยากให้น้องไปดูงานศิลปะที่แกลเลอรี่ด้วยตาตัวเองนะครับ เพราะการที่ดูงานผ่านหน้าจอคอมหรือหน้าจอมือถืออะยังไงมันก็สู้ไปดูด้วยตาตัวเองไม่ได้ เผลอๆถ้าโชคดีเราอาจจะได้คุยกับศิลปินด้วยนะ เราจะได้ความความรู้ใหม่ๆ ได้ทัศนคติใหม่ๆ ลองมาปรับใช้ดู สำหรับใครที่ชื่นชอบผลงานของคุณกายนะครับ เข้าไปติดตามได้เลยที่แฟนเพจกายหนึ่งเก้าเก้าสี่เนาะ แต่พี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณสิบมิลคาเฟ่ ขอบคุณคุณกาย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ๋อ และสุดท้ายพี่ก็ได้นั่งรถกระป๋องกลับจนได้ครับผม